สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่ 2 แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมนะสำหรับใครนะคะที่จะโทรมาขอเพลงนะคะ อยากจะดู MV อะไรนะคะ โทรมาได้เลยนะคะที่ 029349774 นะคะ รวมไปถึงนะ SMS ด้วยนะคะนะก็สามารถที่จะส่งมาทักทายนะคะ อันนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะส่งมาขอเพลงได้ หรือจะฝากข้อความอะไรนะคะ จะฝากผ่านถึงเพื่อนนะคะ อยากจะบอกอะไรกับใครนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะบอกมาได้เลยนะคะที่ 422-1559 ค่ะ รวมไปถึงนะคะอีกช่องทางหนึ่งของเรานั่นก็คือทาง Facebook นั่นเองค่ะ แฟนเพจของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารนะคะ ของรายการ Fifth TV นะคะโอ้ยวันนี้มาตื่นมาอยากจะรู้มากเลยว่าใครมาจัดนะยังไม่อยากจะแบบว่ารอถึง4โมงเย็นนะ อยากจะรู้ก่อนก็เข้าไปได้เลยนะ เข้าไปที่ Fifth TV ของเรานะคะ หรือว่าใครนะคะที่ยังไม่มีแฟนเพจของเรานะ ก็ที่จะสามารถนะคะเข้าไปนะคะที่กล่องค้นหานะ พิมพ์คำว่า Fifth TV นะคะ หลังจากนั้นขึ้นมาแล้วคุณก็เข้าไปกดไลค์นะคะ เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข่าวสารนะคะ ของรายการ Fifth TV ของเราได้แล้วแหละค่ะ แล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะว่ารายการของเรา Fifth TV ตอนนี้นะคะ on air อยู่ที่ช่อง Globe Channel นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าชมได้นะคะทาง www.globechannel.tv นะคะ ถ้าใครนะคะตอนนี้ดูอยู่นะคะ ก็ฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ Fifth TV อยู่ทางช่อง Globe Channel นั่นเองค่ะนะคะ และในช่วงนี้นะคะกับช่วง Fifth Asian นะคะสำหรับใครนะที่เป็นแฟนคลับนะคะ ตัวยงของ JYJ และโดยเฉพาะนายคนนี้เลยค่ะ คิมจุนซูนะคะ เตรียมเฮได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะเขานะเตรียมออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วก็นะจะเตรียมนะคะเปิดฉากคอนเสิร์ตนะคะในประเทศเกาหลีและก็ในประเทศไทยอีกด้วยนะเตรียมเฮกันได้เลยนะคะ ก็หลังจากนะคะที่คิมจุนซูนะคะเตรียม comeback นะพร้อมกับอัลบั้มชุดเดี่ยวในครั้งแรกนะคะ กับทางต้นสังกัดนะคะ JYJ เขาก็เปิดเผยว่าคิมจุนซูแห่ง JYJ เนี่ยก็เตรียมจะวางอัลบั้มแรกของเขานะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะคะ หลังจากที่นะคะ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะเปิดตัวคอนเสิร์ตเดี่ยวนะคะของเขาเนี่ยที่ประเทศเกาหลีประเทศเกาหลีเสร็จแล้วก็จะมาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีประเทศแถบเอเชียอีกต้องหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะ และหลังจากที่ล่าสุดด้วยที่ JYJ นะคะได้ปิดฉาก World Tour ถึงประเทศอเมริกาใต้ค่ะ ได้เป็นเลยได้กลายเป็นว่าเป็นเครื่องที่จะบอกว่าเขาเนี่ยได้รับความนิยมทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่เพียงในเอเชียเท่านั้นนะ และนี่ก็ช่วยเพิ่มความคาดหวังของแฟนคลับชาวไทยอีกด้วยนะคะว่าเขานะคะจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่นี่นั่นเองนะ แล้วก็นับตั้งแต่นะคะที่พวกเขาเดบิวต์กันมาในปี 2547 นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกเลยของคิมจุนซู เขานะคะเป็นสมาชิกคนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีความสามารถในด้านการร้องเพลงนะคะ อย่างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็สามารถที่จะสะกดแฟนๆนะคะ ในการโชว์บนเวทีนะคะ ได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียว แล้วก็การที่เขาเนี่ยนะได้รับการยอมรับนะจากผู้คนนะคะในวงการเพลงนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นไอดอลนะที่มีความสุดยอดในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็ในเรื่องของทุกๆด้านด้วยนะคะทำให้หลายฝ่ายเนี่ยจับตามองในการกลับมาของเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโอ้โหนะคะแล้วก็ในผลงานอัลบั้มนี้นะคะคิมจุนซูก็จะทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์นะคะเองด้วยแล้วก็เพลงส่วนใหญ่ในอัลบั้มนี้เป็นบทเพลงที่เขาประพันธ์แต่งขึ้นเองนะคะทั้งเนื้อเพลงและก็ทำนองอีกด้วยเช่นกันแหมเก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกทั้งในอัลบั้มนี้นะคะยังจะมีแนวเพลงที่เป็นเพลงแดนซ์นะเพลงแดนซ์แบบบัลลาดและก็ R&B นะคะรวมถึงเพลงของขวัญจากสมาชิก JYJ อีกด้วยโอ้โหนะนี้แบบตื่นเต้นเนาะอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเพลงของเขาเนี่ยจะออกมาแล้วฟังแบบว่ารู้สึกแบบว่าเพราะขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวรอกันละกันแล้วก็ซึ่งทางต้นสังกัดนะคะก็ยังได้เตรียมนะคะแพ็กเกจอันสมบูรณ์นะคะแบบว่าที่รวมทุกอย่างอย่างแบบ ฉบับของ JYJ อีกด้วยเช่นกันนะคะพวกเขาเนี่ยนะเตรียมเปิดเผยคอนเซปต์อัลบั้มชุดใหม่นะคะตามลำดับ ผ่านทางช่องทางอาทิต่างๆเลยนะคะอย่างเช่นอัลบั้มภาพใน Facebook นะไม่ว่าจะเป็น YouTube Making Spot นะคะแล้วรวมไปถึง teaser โปสเตอร์ต่างๆเนี่ยก่อนที่จะวางจำหน่ายอัลบั้มจริงนะคะเพื่อช่วยที่จะให้แบบว่าดูน่าติดตามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเองนะถือว่าเป็นการวางแผนได้ดีมากๆเลยแล้วก็นอกจากนี้นะคะมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของคิมจุนซูเนี่ยเขาก็ได้รับความร่วมมือจากทีมนักออกแบบท่าเต้นที่เคยร่วมงานกันแล้วนะคะในตอน JYJ Worldwide Album นั่นเองนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าผลงานอัลบั้มนี้นะจะถูกผลิตมาในระดับ World Class เลยทีเดียวโอ้โห นะเริ่มอยากจะรู้แล้วสิว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็บอกว่าเขายังบอกอีกว่าคิมจุนซูเนี่ยนะคะยังได้เลือกนะคะที่จะเปิดฉากเอเชียทัวร์คอนเสิร์ตแทนที่จะเปิดตัวอัลบั้มในใหม่ๆที่ผ่านใน showcase นะคะแล้วก็เขาเตรียมจะทำกิจกรรมอัลบั้มใหม่เนี่ยกับทางการอย่างเป็นทางการนะกับการเปิดคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในจัมชินยิมเนเซียมที่ประเทศเกาหลีนะคะวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมนะคะแล้วก็เตรียมมากกว่า 2 เดือนแล้วด้วยนะคะแล้วก็แทนที่เขาเนี่ยจะไปปรากฏตัวนะคะตามรายการโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยนะเขาก็ไม่ไปหลังจากนั้นแล้วเขาก็จะ หลังจากเสร็จจากคอนเสิร์ตแล้วเขาก็จะมาไทยทันทีคือแบบพอคอนเสิร์ตที่เกาหลีเสร็จปุ๊บไม่ไปละไม่ไปแบบว่าไปโปรโมตตามโทรทัศน์ต่างๆในช่องของเกาหลีแหละเตรียมที่จะมาที่ไทยเลยทันทีมุ่งตรงมาหาแฟนชาวไทยเลยทันทีแหมน่ารัก มากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะที่มาประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะต่อไปที่มาเก๊านะแล้วร่วมอีกกับอีก 6 เมืองในเอเชียนะคะ แล้วก็ทางทีมงานของตัวเขาเองเนี่ยก็บอกอีกว่าคิมจุนซูนะคะเริ่มแสดงคอนเสิร์ตในเกาหลีตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ยไปจนถึงกรกฎาคมนะคะ ประกอบไปด้วยตามมาด้วยประเทศไทยอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็มาเก๊าพอมาเก๊าเสร็จแล้วก็จะไปไต้หวันนะคะ แล้วก็ไปอินโดนีเซียรวมถึงเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมอีก 6 เมืองนะคะ ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาจะไปแล้วก็ส่วนเมืองที่เหลือนะคะกำลังอยู่ในระหว่างพูดคุยกันอยู่ว่าเขาจะได้ไปหรือไม่นั่นเองค่ะ แล้วก็การที่เขานะคะสามารถเปิดฉากเอเชียทัวร์ไปพร้อมกับการทำกิจกรรมโปรโมทอัลบั้มนะคะเขาก็ยังจะได้เป็นผลความสำเร็จในการใน World Tour ของ JYJ ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็คิมจุนซูเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคิมจุนซูเนี่ยเก่งมากๆเลย เขาเนี่ยนะคะเคยได้รับเลือกนะคะจากบรรดาครูฝึกนะคะทางด้านการร้องเพลงเนี่ยให้คว้าอันดับหนึ่งนะให้เป็นสุดยอดไอดอลที่มีการร้องที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ แล้วก็ได้รับเลือกนะจากผู้เชี่ยวชาญในวงการเพลงนะคะให้คว้าอันดับหนึ่งในสุดยอดไอดอลนะคะในรายการนะที่มีผลสำรวจนะคะในรายการ I am a single I am a single มากที่สุดด้วยนะคะนับว่าเป็นไอดอลที่ว่าได้รับการยอมรับมากๆเลยทีเดียวโอ้โหเก่งมากๆเลยตบมือให้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขาไม่ได้แค่ร้องเพลงอย่างเดียวนะ เขาเนี่ยยังเคยมีผลงานละครเวทีนะคะในปี 2553 นะคะกับเรื่อง Mozart Tear of Heaven นั่นเองค่ะ จนสามารถที่จะคว้านะคะรางวัลหน้าใหม่ และนักแสดงยอดนิยมมาได้ด้วยในงานประกาศผลรางวัลนะคะ Musical แดซังนั่นเองค่ะ แล้วก็ Musical Award นะคะ และนอกจากนี้นะคะขณะนี้ณตอนนี้เขากำลังมีผลงานละครเวทีเรื่องอลิซาเบธอยู่ด้วยนะท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนๆของคิมจุนซูโอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะคนนี้ก็อย่างที่ นะคนที่ติดตามเนี่ยก็ต้องติดตามเขามาก่อนที่จะมาเป็น JYJ นั่นเองนะซึ่งเขาก็ร้องเพลงเพราะมากเลยเพราะอันนี้ก็เคยได้ดูมาแต่อันนี้ต้องขออภัยด้วยที่จำวงชื่อวงเก่าเขาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยมันนานมากๆแล้วเหมือนกันนะก็เขาก็ย้ายมาไปเป็น JYJ แล้วตอนนี้ก็ได้มาออกอัลบั้มเดี่ยวนะคะชุดแรกนะคะก็ขอให้กำลังใจด้วยขอให้ประสบความสำเร็จมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าแฟนๆชาวไทยก็รออยู่นะคิดว่านะรอกันอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวมาแล้วเนี่ยสนามบินบ้านเราคงแตกกันเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวยังไงเขานะแสดงคอนเสิร์ตที่ 19 20 เสร็จแล้วรอดูแล้วกันว่าวันที่ระบุแน่นอนที่จะมาไทยนั้นคือวันอะไรนะคะแล้วก็ไปติดตามชมกันแล้วกันแล้วก็ถ้าเรารู้เมื่อไหร่เราก็จะมาบอกกันอีกทีนะคะแล้วก็วันนี้นะคะของข่าวนี้เราต้องขอขอบคุณที่มานะคะจาก www.pingbook.com ด้วยค่ะ นะคะก็นะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันว่า สำหรับน้องๆนะคะคนไหนที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้นะคะอยากจะดู MV นะคะที่น้องๆชื่นชอบอยากจะฟังเพลงเพราะๆเพลงไหนนะคะเมื่อคิดออกแล้วนะโทรมาเลยนะคะที่ 4349774 นะคะ โทรมากันได้เลยนะคะ โทรมาขอเพลงกันได้ รวมไปถึงช่องทางทาง SMS ของเราด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะขอเพลงผ่านทาง SMS ได้เหมือนกันนะคะ ทาง 422-1559 นะคะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะ การที่คุณจะติดต่อสื่อสารกับเรานะ กับแอนนี่อยากจะทักทายแอนนี่อยากจะฝากอะไรถึงแอนนี่ หรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนของคุณนะคะ ผ่านทางช่องของเรานะคะ ผ่านรายการ Fifth TV ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาได้ที่ 422-1559 นั่นเองค่ะนะก็ส่งมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ว่าตอนนี้รายการ Fifth TV ของเรานะคะ on air สดเลยนะคะ ผ่านทางช่อง Globe Channel นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ที่ www.globechannel.tv นะคะ ก็เข้าไปติดตามชมกันแบบออนไลน์แบบสดๆกันได้เลยนะ แล้วก็ในช่วงหน้านะคะกับช่วง Fifth Open นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังบอกว่านะเตรียมตัวที่จะแบบรับหน้าร้อนแล้ว แล้วเมื่อข้ามหน้าร้อนไปจะต้องถึงหน้าฝนเนี่ยเราจะต้องเตรียมมือนะคะเตรียมการรับมือกับสภาวะแวดล้อมอย่างนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าแอนนี่มีทริคดีๆมาบอกกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์